ถ้าเกิดว่าดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะขณะนี้ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะการออกมาเปิดเผยถึงเส้นเงินที่มันโยงใยไปถ้าหากว่าจะต้องมีการตรวจสอบจริงๆมันมีความยากง่ายตรงไหนในการที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้นะคะอาจารย์คะ
ความจริงเรื่องของการตรวจสอบทางเส้นทางเดินของเงินเนี่ยมันเป็นกระบวนการในการตรวจสอบของหน่วย ที่ดำเนินการตรวจสอบการทุจริตอยู่แล้วเช่น
ค่ะ
ปปง.อย่างนี้นะปปช.ก็ใช้วิธีการนี้ในการตรวจสอบ
ค่ะ
อยู่เป็นประจำอ่ะนะโดยเฉพาะปปง.เขาจะมีการตรวจสอบเรื่องของ
ค่ะ
เส้นทางเดินของเงินนะว่ามันเกี่ยวพันอะไรกับ เรื่องของการฟอกเงินไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนของทางปปช.ก็ดูว่ามันเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันอะไรหรือเปล่า
อืม
อืม
ซึ่งก็ไม่ยากอะนะแต่ว่า
อืม
มันอยู่ที่ว่าตั้งใจจริงที่จะมีการตรวจสอบกันให้มันกระจ่างหรือเปล่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้มันชัดเจนไหมนะหรือว่าเป็นเพียงการตั้งประเด็นมาเพื่อว่าจะได้
ค่ะ
ให้มัน สงบไปชั่วคราวอะไรในทำนองนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์มองถ้าอย่างนั้นความยากของการตรวจสอบหรือว่าการหาคำตอบให้กับสังคมทั้งในเรื่องของการกล่าวหาพาดพิงเงินเทาๆที่วิ่งเข้าสู่บุคคลสำคัญในสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงภาพของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะทางออกหรือว่าการหาวิธีการในการหาคำตอบของเรื่องนี้มันจะไปยากที่ตรงไหนไหมคะ
คือผมมองว่าอย่างนี้ว่า ตำรวจเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง การแต่งตั้งโยกย้ายนะเรื่องของการรับส่วยรับสินบนอะไรเนี่ยมาเป็นระยะเวลายาวนานมาก
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีจุดเริ่มต้นที่จะมีการปฏิรูปตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 60 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งง่ายๆนะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งมาเนี่ยก็ ทำงานไม่ประสบความสำเร็จอะนะจน
ค่ะ
อืม
กระทั่งต้องมีการตั้งโดยทาง ท่านอาจารย์มีชัยใช่ไหมครับมาดำเนินการในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ
ค่ะ
ซึ่ง ผมก็มีส่วนร่วมในการปฏิรูปอยู่ก็คือ
ค่ะ
ทาง อดีตนายกประยุทธ์นะฮะขณะนี้ท่านเป็นองคมนตรีไปแล้วนะในขณะนั้นเนี่ย เราก็มีการเสนอนะว่า ถ้าไม่มีการปฏิรูปอย่างจริงจังเนี่ยนะไอ้คดีแบบคดีบอสเนี่ยนะซึ่งมีการใช้อำนาจในทางที่ผิดเนี่ย
อืม ค่ะ
นะโดยใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็ อยากจะให้ทำงานอย่างนี้อย่างจริงจัง
ค่ะ
แต่พอเข้าไปจริงๆเนี่ยในสภา เราก็มองเห็นภาพได้เลยว่าตำรวจคุม เกมได้หมดในเรื่องของการ
อืม
ปรับปรุงกฎหมายหรือการจะพัฒนากฎหมายในข้อไหนคือถ้าตำรวจไม่เห็นด้วยก็เป็นอันว่า
ค่ะ
หมดอะหมดหนทางอะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเพราะทุกคนก็หวังจะใช้ประโยชน์จาก องค์กรตำรวจนะเป็นเครื่องมือทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่คนอะไรในอนาคตก็ตามนะที่
ค่ะ
จะได้รับการแต่งตั้งเนี่ยก็มุ่งตรงนี้เพราะฉะนั้นประเด็นที่
ค่ะ
เราเข้าใจกันนะฮะว่าแล้วก็ต้องมีการ แก้ไขปัญหาก็คือการข้ามหัวกันมาเนี่ยนะฮะหรือว่าการแต่งตั้งโยกย้ายโดยไม่เป็นไปตามระบบคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันต้องแก้ไขมันไม่แก้ไขไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เกิดความแค้นใช่ไหมครับใน องค์กรเนี่ยไอ้คนที่ได้รับการแต่งตั้งมาเนี่ยนะก็ล้วนแล้วแต่ ใช้วิธีการลัดขั้นตอนหรือว่าใช้วิธีการ อาศัยอำนาจนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ ชั่วครั้งชั่วคราวมาพอคนใหม่เขาเข้ามาเขาก็ปลดอ่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
หรือหาทางที่จะให้หลุดจากตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเวลาที่เราจะตั้งกรรมการในการสอบเนี่ย
ค่ะ
เราถามเลยว่าผมขอถามเลยว่าจะตั้งกรรมการสอบเพื่อให้เรื่องเนี่ยนะมัน รู้ข้อเท็จจริงหรือรู้ความจริงนะว่ามีการ
อืม
ให้สินบนนะมีการ
ค่ะ
กระทำความผิดอะไรเนี่ย ใช่ไหมหรือว่าต้องการสอบเพื่อให้ยุติการทะเลาะกันเป็นการ
อืม
อา
ชั่วคราว
อื
ค่ะค่ะ
มๆๆ
อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นค่ะอาจารย์
ท่านทั้งสองท่านต้องตอบประเด็นอันนี้ก่อน
ค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเรายังพยายามค้นหาเป้าหมายของการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาว่าความชัดเจนท้ายที่สุดแล้วจุดจบของเรื่องนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้มันทำให้ภาพลักษณ์ของสตช.ก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วด้วยค่ะอาจารย์กับข้อกล่าวหาในเรื่องของความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของการรับส่วยถึงขั้นหัวหน้าองค์กรเลยก็อาจจะมีความถูกกล่าวหาว่าพัวพันแบบนี้มันจะเป็นจุดเริ่มที่ทำให้การปฏิรูปเกิดขึ้นได้จริงอาจารย์เชื่อว่ามันจะสามารถทำได้ไหมคะ
นะครับ อ๋อใช่แน่นอน ใช่ ไม่มีทางถ้าหากว่าคนภายในไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
<laughs> มันต้องคนที่อยู่ในบ้านนะสมมุติว่าบ้าน
ค่ะ
ของหนูสกปรกอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วหนูจะให้ตัวเองเนี่ยทำความสะอาดหรือว่าจะให้คนอื่นเข้ามาทำความสะอาด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวเราเองเนี่ยนะยังไม่ได้ต้องการทำความสะอาดเลยนะ
ค่ะ
แล้วคนอื่นเขาจะมากวาด ปัด ถูหรืออะไรเนี่ยเราก็ไม่ให้เข้ามาในบ้านบอกว่าอย่าเข้ามาเป็นอันขาดนะฮะแล้วก็ซุกไอ้ความสกปรกไว้ใต้พรมเนี่ยแล้วมันจะแก้ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความตั้งใจ
ค่ะ
ค่ะ
จริงในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะผมคิดว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยมันถึงเวลาแล้วล่ะก็ท่านโยกย้ายไปทั้งคู่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็มองเห็นภาพแล้วว่ามันมีปัญหานะที่ไม่อาจที่จะลุล่วงไปได้แล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ทนายตั้มก็ออกมาเรียกว่ากระทุ้งนะกระแทกทำทุกอย่างเลยละนะเพื่อให้เห็นความเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยนะมันก็ไม่มีคนเชื่อถือศรัทธาในองค์กรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจคือที่พึ่งของประชาชนนะ
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราจะให้เขาไปปราบโจรในขณะเดียวกันเนี่ยนะก็มีเรื่องลุงลังนะมีปัญหานะ ที่เกี่ยวกับเรื่องสินบนส่วยอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วจะไปปราบ
ค่ะ
มันก็มีคำถามอีก
ใครล่ะ
ค่ะ
มากนะคะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขอ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์